โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็สำหรับ arise part นี้ทุกคนพี่จะมาสปอยอัปเดตนะครับที่กำลังจะมาในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะก็คือเวลาตีสี่เหมือนเดิมนะครับผมแต่พี่คาดว่าวันเสาร์เนี้ยน่าจะไม่มีเกาะใหม่เข้ามานะทุกคนแต่ว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งครับมันก็คืออีเวนต์ใหม่ทุกคนสำหรับอีเวนต์ใหม่ที่พี่จะพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรก่อนที่จะเข้าไปดูก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับก็ถ้าใครเล่นเกม Arise อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีอัปเดตเนี่ยสองครั้งต่อสัปดาห์นะทุกคนก็จะมีวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมินิอัปเดตนะแล้วก็วันเสาร์วันเสาร์เนี่ยส่วนใหญ่เลยจะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับบางทีก็มีวันอาทิตย์วันจันทร์บ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอัปเดตแก้นะถ้าเป็นวันพวกนั้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอันแรกที่พี่จะพาเข้าไปดูเนี่ยมันเป็นสปอยอะไรนะอ่ะมาอันแรกทุกคนก็ข้อความตรงนี้นะครับอ่ะเขาโพสต์มาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะก็นี่เลยประมาณว่าอ่าเหมือนคุณเดาได้ไหมว่าอัปเดตต่อไปเนี่ยมันจะมีอะไรนะครับก็ก็ประมาณนี้นะสำหรับข้อความมามาดูกันว่าวิดีโอที่เขาโพสต์มาเนี่ยคืออะไรนะครับวิดีโอความยาวอยู่แค่สองวิเองนะทุกคนมาดูกันปึ๊บภาพน้องชาที่อยู่หน้า dungeon ทุกคนอ่าถ้าใครดูอนิเมะอยู่แล้วเนี่ยภาพตรงนี้นะครับทุกคนน้องชาแฮอินของเราเนี่ยจะอยู่ตรงหน้า dungeon ที่ตัวซองจินอูใช่ไหมไปเป็นคนแบกสัมภาระเข้าไปใน dungeon อ่ะถ้าใครดูอนิเมะน่าจะรู้ฉากนี้อยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้เขาแค่สปอยในๆเฉยๆนะครับอาจจะมีฉากนี้เข้ามาในเกมหรือเปล่าหลังจากนั้นทุกคนนี่เลยคือภาพล่าสุดนะครับก็ทางแอดมินเหมือนเดิมเอามาโพสต์นะครับบอกว่าเป็น dungeon แห่งใหม่นะทุกคนอ่ะมันจะไปสอดคล้องกับตรงชาแฮอินที่เขาสปอยมาเมื่อกี้ทุกคนมันก็คือ dungeon ของเจ้าเจ้าเขี้ยวทุกคนมันชื่ออะไรไม่รู้คากันกันวะถ้าชื่อในเรื่องอ่ะพี่ก็จำไม่ได้นะแต่แต่พี่จำได้แค่ว่าซองจินอูตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าเขี้ยวอะเออก็สำหรับมอนตัวนี้มันมีแล้วนะอยู่เกาะ Leveling City นะครับเป็นตัวตัวที่ดีที่สุดของเกาะเลยก็คือมอนตัวที่สามอะไรทุกคนคือเงาตัวที่สามเนาะอ่ะสำหรับเงาที่พี่พูดถึงนะทุกคนมันก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนี่เลยที่มันใส่หน้ากากอยู่นะเจ้าเขี้ยวตัวนี้นะอ่ะหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยได้สังเกตนะครับแต่มันคือตัวนี้เลยทุกคนถ้าถ้าอิงจากเรื่องนะแต่ว่าตัวอีเวนท์ที่จะเข้ามาใหม่อ่ะพี่คิดว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นบอสแต่น่าจะเป็นระดับใหม่หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะอืมแล้วก็ตัวใน dungeon มันจะมีไฮออกใช่ไหมที่เป็นลูกสมุนสี่ตัวที่ซองจินอูสกัดมาสามตัวพี่โอคิดว่าน่าจะมีเหมือนกันนะครับในอีเวนต์นั้นตอนนี้อีเวนต์ของเราทุกคนอีเวนต์ในเกมตอนนี้น่าจะมีแค่สามอีเวนต์นะครับอีเวนต์แรกเนี่ยจะเป็นตัว raid มดเนาะอ่าเกาะเซจูที่เราตีกันนั่นแหละครับอีเวนต์ที่สองก็คือ dungeon ร้อยชั้นส่วนอีเวนต์ที่สามทุกคนมันก็คือตัว Winter Raid ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับก็ที่เราไปตีหาเจ้า Snow Monarch กันนั่นแหละทุกคนอ่ะตอนนี้อีเวนต์ในเกมเนี่ยมีแค่สามอีเวนต์นะครับภาพที่พี่ขึ้นให้ดูเมื่อกี้ทุกคนอ่ะพี่คิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ที่สี่นะเป็นอีเวนต์ใหม่เลยนะครับที่จะอัปเดตมาวันเสาร์นี้ส่วนตัวพี่แล้วพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะเอาตัวเนี้ยไปเลื่อนระดับหรือเปล่าหรือว่าจะทำโมเดลขึ้นมาใหม่แต่พี่คิดว่าน่าจะทำโมเดลขึ้นมาใหม่ครับทุกคนอืมก็มีประมาณนี้นะสำหรับอีเวนต์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู spoil ต่อไปครับทุกคนอ่ะสำหรับ spoil ต่อไปครับก็ความยาว สิบแปด วินาทีนะไอ้ spoil ตัวนี้มันเป็น spoil ของอัปเดตที่แล้วนะทุกคนก็คือเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนเดี๋ยวพี่ให้ดูคลิปก่อนนะเดี๋ยวพี่มาอธิบายทีหลังนะครับ อ่ะ นี่ก็คือให้มันไปตีแล้วก็นี่เลยเห็นไหม มันจะมีประตู gate ที่ให้เราไปต่อได้ใช่ไหมครับอันนี้คือ spoil ของรอบที่แล้วนะถามว่าทำไมพี่ถึงให้สังเกตว่าตัวแมกมา N บวกตัว N บวกใน patch ปัจจุบันทุกคนหรือว่าในเกมตอนนี้มีแค่ตัวเดียวครับมันก็คือเจ้าตัวนี้ซองจินอูเท่านั้นย้ำว่ามีแค่ซองจินอูนะแต่ว่าในแอดมินที่เขามา spoil เนี่ยมันมีเจ้าตัวแมกมา N บวกแต่พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นซองจินอูแล้วเขามาตั้งชื่อหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่พี่คิดว่าแอดมินน่าจะไม่มาตั้งชื่อเล่นๆหรอกทุกคน น่าจะเป็นชื่อของเขาจริงๆแหละก็นั่นแหละในอัปเดตหน้าเนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาหรือเปล่านะสำหรับเจ้าตัวแมกมา N บวกนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยระดับ mythic ที่ทำได้ตัวเดียวคือซองจินอูนะครับถ้าแมกมาทำได้พี่ก็พูดไปแล้วเนาะถ้าสมมติเจ้าแมกมาทำได้เจ้าสโนก็ต้องทำได้ครับสโนโมนะเพราะว่าสองตัวเนี้ยอยู่ในระดับเดียวกันนะกับซองจินอูนะครับที่เป็นระดับ mythic เนาะเดี๋ยวสำหรับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเคยให้ดูไปแล้วเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้โอเคไปเดี๋ยวเราไปอันต่อไปทุกคนอ่าส่วน spoil ตัวนี้ทุกคนเหมือนแอดมินจะเขียนว่าอัปเดตนี้จะมาในวันศุกร์นี้นะคือวันศุกร์ของเขาอ่ะน่าจะเป็นวันเสาร์ของเราแหละทุกคน <laughs> อันนั้นคือวันศุกร์ของเขานะแต่ของเราเนี่ยคือวันเสาร์นะครับเวลาประมาณตีสี่เนาะอ่ะถ้าดูในรูปเนี่ยมันเขียนว่า key crafting ใช่ไหมทุกคนเหมือนประมาณว่าเอากุญแจนะครับมารวมกับผงแล้วก็รวมกับ rune ของเกาะนั้นนะมันจะได้กุญแจ แบบเป็นดอกกุญแจใหม่ขึ้นมาเป็นของเกาะนั้นๆนะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเห็นปะ Leveling Key Mori Key เอ็ก แซด Key อ่ะก็สำหรับตัวนี้เอาเอาความคิดพี่เลยนะพี่คิดว่าน่าจะมีอีเวนต์ใน dungeon ครับ อ่ะประมาณว่าดันซ้อนอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่ใช่แบบของซองจินอูนะอันนี้คือความคิดต่างของพี่นะพี่คิดว่าน่าจะเอากุญแจตัวเนี้ยไปทำดันซ้อนใน dungeon ของแต่ละเกาะนะเพราะว่าอันเนี้ยพี่พยายามหาข้อมูลแล้วก็มีความคิดเห็นหลายแบบนะบางคนก็แบบว่าเออเป็นแบบว่าประตู gate ทั่วไปนะครับบางคนก็แบบว่ากุญแจพวกเนี้ยไอ้กุญแจพวกเนี้ยเอาสะสมเพื่อที่จะไปแลกของก็มีนะอืมแต่ส่วนตัวพี่แล้วพี่คิดว่าน่าจะเป็นเอาไปใช้งานมากกว่านะไม่น่าจะเอาไปแลกของนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนน่าจะเป็นระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในวันเสาร์นี้นะอ่ะอันนี้ก็จะมาเหมือนกันนะครับ ยู จี Phone แอป เอ เอฟ เค No หนึ่ง ครบเครื่องเรื่องฟาร์มเกมลิงก์ดาวน์โหลดในเม้นต์เลยอ่ะสำหรับอันต่อไปทุกคนอันต่อไปเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ผู้เล่นโหวตกันเข้าไปนะครับก็คือผู้เล่นเนี่ยบอกแอดไปหลายคนมากๆนะว่าให้นำระบบที่แบบว่าเวลาเราตีมอนหรือว่าฟาร์มมอนเนี่ยแล้วก็เวลาดาบ drop เนี่ยให้มันขายอัตโนมัติไปเลยแล้วก็อันที่สามารถทำลายได้เราก็ติ๊กได้เหมือนเงาเลยครับทุกคนอืมสมมุติอ่ะเราไม่ชอบไอ้พวกเนี่ยระดับ uncommon ใช่ไหมเราติ๊ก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 ออกใช่ไหมเวลามันเข้ากระเป๋าเรามันก็ขายอัตโนมัติเลยทุกคนอืมอันนี้คือระบบนี้มันควรมีตั้งนานแล้วนะ <laughs> เห็นผู้เล่นหลายคนเนี่ยพูดตั้งนานแล้วนะครับคือเขาก็ยังไม่ทำมาตอนนี้เขาก็ทำมาให้แล้วนะอาจจะเข้ามาอัปเดตวันเสาร์นี้เหมือนกันนะครับผมมาถึงอันต่อไปทุกคนพี่บอกเลยว่าอันนี้เซอร์ไพรส์พี่มากๆนะครับนี่มันก็คือรูปภาพรูปนี้เลยทุกคน อ่ะหลายคนอาจจะงงใช่ไหมมันคือรูปอะไรอะพี่ตัวนี้ทุกคนถ้าอิงจากตัวที่แอดมินเขาโพสต์นะเขาบอกว่า ติดคุกใน dungeon สิบปี คือตัวที่ติดอยู่ใน dungeon นะในเรื่องมีแค่ตัวเดียวนะมันก็คือพ่อของซองจินอูนะครับทุกคนถ้าใครดูดูอนิเมะเนี่ยจะรู้นะว่าพ่อของซองจินอูเนี่ยติดอยู่ใน dungeon นะแล้วเพิ่งออกมาได้ใช่ไหมแล้วก็ไปอัดกับเจ้าหัวโล้นนะ <laughs> พี่จำชื่อไม่ได้ฮวังดงซูว่าเออนั่นแหละ ก็นี่ทุกคนเห็นเขาบอกว่าจะมาในวันเสาร์ด้วยนะครับแต่พี่ไม่แน่ใจว่ามาในอีเวนต์อะไรแต่ความคิดส่วนตัวพี่นะพี่คิดว่าน่าจะมาในอีเวนต์ของเจ้าตัวเขี้ยว อาจจะเป็นบอสเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างนะครับ พี่บอกเลยถ้ามาตัวเนี้ยน่าจะอยู่ที่ระดับ mythic เหมือนกันนะครับอยู่ระดับ mythic กับซองจินอูเลยนะพี่ไม่คิดว่าจะต่ำกว่านั้นนะเอาจริงๆนะส่วนตัวในเรื่องเนี่ยพี่ก็ชอบตัวนี้นะตัวพ่อของซองจินอูนะครับเพราะว่าพี่คิดว่ามันเท่ดี <laughs> ตัวมันดูทรงเท่ๆดูเซอร์ๆเออไอตัวเนี้ยถ้ามาก็ทีเด็ดเลยครับทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะทุกคนในการสปอยอัปเดตนะครับสิ่งที่จะมาในวันเสาร์พี่คิดว่าหลักๆเลยน่าจะเป็นตัวอีเวนต์ใหม่นะพี่ก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมว่าวันเสาร์เนี่ยไม่น่าจะมีเกาะใหม่นะครับอ่ะเกาะล่าสุดที่มาใหม่ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ Hunter City นะครับก็เป็นเกาะจากภาคสามเนาะเห็นน้องๆเม้นมานะครับ <laughs> จากเรื่อง Solo Leveling นี่แหละพี่คิดว่าเสาร์ที่จะถึงเนี่ยน่าจะไม่มีเกาะใหม่นะน่าจะเป็นอีเวนต์ซะมากกว่านะครับ มาทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองเอาอาวุธที่พี่มีเนี่ยไอ้ตัวนี้เลยนะนี่ไอ้ตัวนี้เลย พี่จะรีหาตัวค่านั้นค่าที่มาใหม่นะครับ ค่าที่ เอาพลังดาบไปให้ Shadow เนาะนี่ Shadow Infinity มาดูกันว่าพี่จะหาได้ไหม ล็อกแค่ค่าเดียวนะครับนี่ล็อกแค่ตัวชาร์ปแปด ปึ๊บ ไม่มีครับ ปึ๊บ อุ้ยโอ้โหได้ Shadow หนึ่ง <laughs> เอามาทำไมเนี่ย ไม่เอาครับหนึ่งไม่เอาน้อยไป ปึ๊บ โอ้โห คลิกแต่ละคลิกนี่พี่บอกเลยสองร้อยห้าสิบนี่คือมันเยอะมากนะครับ โอ้โหเมื่อกี้หนึ่งตอนนี้ได้มาสองพระเจ้าน้ำตาจะไหล น่าจะใกล้หมดแล้วทุกคน เพราะว่าสองคลิกมันก็ห้าร้อยนะครับ ปึ๊บโอ้โหไม่มาเลย ปึ๊บ ได้มาหนึ่งมันจะไม่เกินหนึ่งจริงๆเหรอวะ <laughs> ไหนพี่ไปดูดิผงเหลือเท่าไหร่ละน่าจะหมดแล้วปะ เหลือเก้าร้อยครับเก้าร้อยนี้ได้อีกประมาณสี่สามคลิกทุกคน เก้าร้อยได้อีกสามคลิกครับไปเอาให้หมด ค่อยไปฟาร์มใหม่ สามคลิกครับ Shadow Infinity ยังไม่เกินสองเลยล่าสุดสองมากสุดเลย ปึ๊บหนึ่ง สอง อืมไว้ตัวนี้ก็คีสี่ ขโมยสามแต่ยังไม่ใช่ค่าที่เราตามหาครับมาคลิกสุดท้าย ปึ๊บโอ้โหแห้งครับ เรียบร้อย หมดแล้วโอเคทุกคนสำหรับคลิปสปอยอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยมีความรู้เพิ่มเติมเนาะอยากแชร์ว่าอันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะพี่อันนั้นน่าจะเป็นอันนี้ก็สามารถเนี่ยแสดงความคิดเห็นข้างล่างนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับถ้าชอบก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย